โอ้โหจอดรอกันตัวนี่
ครับจะรอ
อู้นี่ทางออกเหรอ
ครับ
อู้ โหดโพด โอ้ยตีน้อยก็อยู่นี่เองนี่โอ
ถึงมาครับวันนี้
้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมโอ้ยตีเล็กตัว นี่
ทางอย่างโหดมันแรกกินเลย
โอ้ยแล้วออกทางนี้ไม่ได้เหรอ
คัดใหม่ ไม่ได้ครับแต่รถเปล่ายังนุ่มเลย
อ่ะเดี๋ยวลงไปดูกัน ยังไงยังไงถอยก่อน ไม่ต้องยกถอยมา นี่ น่าจะล้อหน้าล็อกครับ จะไหวไหมนี่กันชนนี่ โอ้ยจอดผิดที่แล้วจอดผิดที่แล้ว จอดผิดที่แล้ว นี่ ไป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  เอาคันนั้นดันตูด
พี่วุฒิผมไป bye bye เลยพี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้มาไกลจังเลยนี่ โอ้โห
นัดกันไว้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอา เมกาตำด่าครับ คันนี้เหมือนท้ายมันยาวไหมอ้าวโอ้ยมอเตอร์ไซค์ใครล่ะ ไม่ได้หรอกมันล็อกล้อหน้า มา เอาสองหก ตำดากก็หน่อยไหม เดี๋ยวนะ มา โอ้ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ต้องลากอ่ะมีอะไรลากไหมนี่ สวัสดีครับ ลงมาขุดล้อหน้าก่อน
เห็นคุณพ่อมาติดโชว์คุณพ่อหรือมั้งเนี่ยพี่วุฒิ
นี่แหละจอดรถต้องดู
เมื่อกี้พิษเสียตะเขาก็จะจมตรงนี้แหละแต่ว่าถอยขึ้นได้
อืม
แต่ว่าน้องนนท์ครับไม่รอดครับ
ทางออกค่อนข้างดืดเนาะฝั่งโน้นนะ
เรียบร้อยเลยครับ
เอาเดี๋ยวมาดูน้องมะนาว เล่นทางหนืดกันหน่อยครับ นี่ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวขุด หน้าก่อนนะไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้แมคโครมาดีกว่ามั้ง นี่แหละจอดรถต้องระวังครับทางแบบนี้ครับ ถ้าล้อหน้าจมนี่หมดสิทธิ์ครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว
สิบ
สิบ เอาเดี๋ยวมาดูความแรงของสองหกกันหน่อยเขาว่าสองหกเนาะคันนี้ สองหกหรือสองสี่นี่ เฮือก รถของทีมงานเอ่อ น้องเนทครับ โอ้โห โอ้ แรงจัดแรงจัด อืม ยังไงดีเนาะคันนี้ เอาไงดีเอารถเก๋งลากหน่อยไหม ฮะ เอารถเก๋งลากหน่อยไหม เอารถเก๋งลาก
รถเก๋งลาก
เออ
ลำพังตัวมันเองยังไปไม่รอดแล้วพี่วุฒิ
ขุดอีกนนขุดฝั่งนู้นอีก
คอยดูว่าวุ้นจะขึ้นได้หรือเปล่า
แล้ว เอาลองดู
ไม่ไปหรอก ล้อหลังมันก็ลื่นเนาะ
เอาละครับลองดูครับ
เออ มันไม่ไปหรอก ไม่ไปไม่ไปยิ่งโยกยิ่งจมนน
ยิงจะลงยิงจะลง นอนนอนพอแล้ว
เออ
ยิงจะลงยิงจะลง
เออดินดินมันก็ไม่ขึ้นหรอก อ่ะอ่ะ มันไม่ขึ้นหรอก ไอ้โฮกไม่ต้อง ไอ้นี่จะดันตูดคันที่สองมันไม่ขึ้นหรอก ไม่ไปหรอกไม่ไปไม่ไป ไม่ไปแล้วหก ดินไม่ไปหรอกไปดิ้นทำไม ต้องรอตัวช่วยอ่ะ โอ้นี่รถเสียหกครับ ร็อกกี้คันแรง เสียตะจะมาช่วยไหมนี่ มาช่วยหน่อยถอยมา นู เสียตะไปซื้อไป นี่ครับหน้างานก็จะเป็นมักไฟครับ รถเสียอึ่ง รอดูว่าใครจะช่วย เจ้าม้าขาวของเราครับ เออใส่ไอ้ เหล็กไว้ slope เลยเด็นะ อืมขุดสระสวยเลยเด็ดู นี่ เมกาคันนี้สีสวยมาก โอ้หมากไฟค่อนข้างช้าครับ ขุดสระสามลูกไง ไป อูสงวนศักดิ์ โอ้โห หน้างานน่าจะมีรถไถเนาะ อู้อู้ อู้ อู้ อู้ดูไป อุ้ย กดส่งเลยครับ โหดมาก มาแล้วครับตัวช่วยครับเสียหกครับผมนี่ ใส่ดินมาแค่นี้พอไม่ต้องใส่เยอะครับใส่เยอะจม
ได้ได้ไม่เป็นไรรถเปล่าไม่เป็นไร
อันนี้วะ น้องมะนาวยางระเบิดครับ
อ้าว
น้องมะนาวยางระเบิด
อยากเปิดไปไหนวะ
กูดุมดี
โอ้
ออกไปมาตะปูนี่นะ
นี่แหละมันเอาแต่ผู้หญิงขึ้นรถก็งี้แหละ เดี๋ยวจะด่ามันเลยวันนี้
อ้าวเฮ้ย มาดิมาดิ
น้องมะนาวยางระเบิด
โอ้บึ้มเลยบ่
เมื่อวานก็ไอ้นั่นกากบาทแตก
เมื่อวานหมดไปเท่าไหร่ห้าพัน
ห้าพัน
โอ้เมื่อวานกากบาทแตกเลยนะ
ไม่เหลืออะไรครับ ขึ้นไป โอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นลูกเป้ เอาโยกหน่อยเออ โยกโยก เออ
โอ้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปอีกโดน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห
เดี๋ยวจมอีกนะนะ เห็นไหม ไปอีกหกไปอีก หกมันจะตันกันนาแล้วนั่นน่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้ย ยับมันเต้นให้ ดีที่มีโซ่ครับ ไปไปใส่ดิน เจ็บหนักเลยน้องมะนาวโอ้ อันนี้วิ่งงานเที่ยวร้อยสามสิบบาท โอ้ใส่ปิ้งเลย ไอ้ไมโครไม่ติดฟิล์มเลยครับใส่ปิ้ง เดี๋ยวไปดูทางออกกันครับ กันชนเกรดดินหรือเปล่า เต็มละ มาแบบเนิบๆครับ โอ้ โอ้ อ่านอยู่ เอาเดี๋ยวผมไปหาน้องมะนาวก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ